ในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับนอกเหนือไปจากองค์ประกอบนะครับในเรื่องการบริหารในเรื่องการจัดการในเรื่องนวัตกรรมแล้วการสื่อสารถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุญแจดอกสำคัญนะครับในการที่จะพาเราไปถึงฝั่งฝันครับและในโลกยุคปัจจุบันทักษะในเรื่องการสื่อสารยิ่งทวีความสำคัญแต่ก็มีความซับซ้อนมากขึ้นจากเดิมที่เป็นแค่ information sharing แบ่งปันข้อมูล present ตามสไลด์ปัจจุบันไม่ใช่อีกต่อไปแล้วและมันกลายเป็นยุคที่เรียกกันว่า storytelling ที่เราจะสามารถที่จะไขกุญแจไปสู่จิตใจของคนที่อยู่รอบข้างเราได้โน้มน้าวบุคคลที่อยู่รอบข้างธุรกิจของเราได้มูลค่าของสินค้าในโลกนี้มิได้ขึ้นแต่เฉพาะนะครับ คุณค่าหรือว่ามูลค่าหรือตัวชี้วัดที่เป็นทางวิทยาศาสตร์กล่าวคือไม่ได้ขึ้นอยู่กับเฉพาะสิ่งที่เป็น functional value เท่านั้นแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งครับคนในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้าบริการต่างๆมีอีกหนึ่งองค์ประกอบและนั่นคือสิ่งที่เรียกกันว่ามูลค่าทางจิตใจหรือว่า emotional value การเพิ่ม storytelling เข้าไปครับในบางครั้งจะทำให้เสน่ห์ซึ่งไม่สามารถแสดงออกผ่านสินค้าและบริการเหล่านั้นได้ตรงๆแต่สามารถมีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้และ emotional value ในบางครั้งมีมูลค่ามากกว่า functional value ซะอีกครับทักษะเหล่านี้มีอยู่หลากหลายมิติด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลำดับเรื่องราวการบริหารจัดการเวลาการทำความเข้าใจบุคคลที่เป็นกลุ่มผู้ฟังการสามารถเข้าไปนั่งในใจของบุคคลที่เป็นผู้ฟังได้และทั้งหมดนี้ติดตามได้นะครับกับผมเฮียวิทย์ วิทย์ สิทธิเวคินนะครับใน The Power of Storytelling for Leaders ที่ The Vision by FutureSkill ครับ